ต่อประชาชนผู้เชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยทุกคนครับวันนี้ครับ ครับวันนี้เป็นการแถลงข่าวอีกครั้งของกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลนะครับเรามาพบกันในสถานการณ์ที่ เข้มข้นขึ้นทุกวันนะครับกับสถานการณ์ของกลุ่มกบฏกปปสที่เข้ายึดครองใจกลางเมืองหลวงกรุงเทพมหานครนะครับในวันนี้เราจะเห็นแล้วว่าความรุนแรง และ รูปการ ในเรื่องของการใช้กองกำลังติดอาวุธ สำหรับกลุ่มกบฏกปปสนั้นไม่ได้มีการต้องการอำพรางอันใดกันอีก ที่เหลืออยู่ก็เป็นเพียงแค่ สิ่งที่จะยืนยันว่ากองกำลังติดอาวุธเหล่านั้น เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งมีหัวใจไม่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ ซึ่งเราก็คงจะเห็นว่าหนีห่างไกลจากกลุ่มที่มีอาชีพทหารไปไม่ได้นะครับยิ่งเมื่อวันที่เจ้าหน้าที่รัฐภายใต้การบริหารจัดการของสรส ได้ขับเคลื่อนเข้าไปขอคืนพื้นที่และเปิดเส้นทางการจราจรในถนนราชดำเนินนะฮะในวันนั้นเราจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการปราบจราจลนะครับได้ถูก กระทำการให้ถอยร่น ด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์สงครามทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด หรือว่ากระสุนปืนที่เป็นปืนชนิดยิงเร็วยิงเป็นชุดที่เรารู้จักในนามของปืนกลนะครับเราเห็นว่าการถูกกระทำวันนั้นของชุดปฏิบัติการปราบจราจลแทบจะมีการเสียหายอย่างมากมาย ถ้าหากว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษในการบังคับบัญชาของสรสนะครับก็คือหน่วยอรินทราช และหน่วยนเรศวรสองหกหนึ่งไม่สามารถเข้าไปคลี่คลายสถานการณ์และนำเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนต้นนะครับที่เข้าเผชิญหน้าขอคืนพื้นที่ที่มีเพียง กระบองโล่และลูกซองที่บรรจุกระสุนยางนะครับเราก็คงจะเห็นการสูญเสียมากกว่านี้นะฮะอย่างไรก็ตามกลุ่มปริญญาณสารก็ขอแสดงความ เสียใจต่อครอบครัวเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ได้อุทิศตนในการพิทักษ์ปกป้องระบอบประชาธิปไตยนะครับเราถือว่าการเสียสละครั้งนี้จะจดจำไว้ในหัวใจคนไทยทุกคน เช่นเดียวกับอดีตตั้งแต่สมัยมีคณะผู้อภิวัตสยามคณะราษฎรนะครับในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เราก็ได้มี สิบเจ็ด นายตำรวจทหารผู้กล้ามาแล้ว ในวันนี้ จากตำรวจมะเขือเทศหรือทหารแตงโม กลายเป็นผู้ที่มีจิตใจศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยและเชื่อมั่นว่าถ้าหากว่าประเทศนี้เดินเข้าสู่ความรุนแรงต่อไป พี่น้องที่เชื่อมั่นในประชาธิปไตยและมีความสามารถเหล่านี้จะเข้าร่วมกับประชาชนครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราไม่ต้องการจะให้เกิดขึ้นแต่เราเชื่อมั่นว่าเมื่อสถานการณ์เดินมาถึงสิ่งนั้นคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าประชาธิปไตยเป็นแนวทางเดียวที่จะทำให้คนทุกคนที่อยู่ในประเทศนี้มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน หลักการตรรกะของหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเป็นสิ่งที่สากลนานาอารยชาติยอมรับและโลกนี้จะเดินไปตามแนวทางนี้ร่วมกัน จากการสั่งห้ามของศาลแพ่ง ในเก้าข้อนะครับพี่น้อง ฝ่ายประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยก็คงจะเอามาชี้แจงให้กับ พวกเราได้รับทราบมาโดยตลอดตั้งแต่ศาลแพ่งได้มีคำสั่งหรือดุลพินิจอันนี้นะครับ ก็อยากจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ในเก้าข้อนี้มีข้อน่าสังเกตหลายประการนะครับ ที่สรุปรวมแล้วเสมือนหนึ่งว่าศาลแพ่ง ได้ออกคำสั่งพิทักษ์ปกป้อง กองกำลังติดอาวุธของกลุ่มกบฏกปปสนะครับขอให้พิจารณาในข้อห้ามประการต่อไปนี้นะครับ ข้อที่สอง ห้ามยึดอายัดเคมีภัณฑ์ เราจะทราบว่าจากการเข้าขอคืนพื้นที่หรือขอตรวจสอบเต็นท์ของกลุ่มกบฏกปปสในช่วงเวลาที่ผ่านๆมา เราจะพบสารตั้งต้นที่สามารถเอาไปประกอบทำ วัตถุระเบิด ที่มีอำนาจการทำลายล้างอย่างกว้างขวางหลายตัวนะครับโดยเฉพาะ ปุ๋ยยูเรียนี่เป็นอุปกรณ์สำคัญและเป็นสารตั้งต้นหลัก ที่กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ใช้กันมาโดยตลอดนะครับ ในการที่ห้ามยึดอายัดเคมีภัณฑ์หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าต่อไปนี้ ถ้า สื่อมวลชนหรือว่าทางเจ้าหน้าที่รัฐเห็นการเคลื่อนลำเลียงของสารตั้งต้นที่จะใช้ประกอบเป็นอาวุธสงครามร้ายแรงหรือวัตถุระเบิดไม่สามารถที่จะไปห้ามปรามได้ เราจะต้องเฝ้ารอคอยดูกลุ่มกบฏเหล่านี้ ประกอบอาวุธร้ายแรงซึ่งไม่ทราบว่าจะเอาไปวางณที่ใด นี่คือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับสังคมไทยและเป็นสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นจากดุลพินิจของศาลแพ่ง จากการห้ามข้อที่สองนะครับ มาสู่การห้ามข้อที่สี่ ศาลแพ่งมีคำสั่งห้าม ให้เจ้าหน้าที่นะครับ อย่าได้ล่วงเกินกรณีต่อไปนี้ ก็คือไม่ต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่กรณีซื้อขายและครอบครองเครื่องเครื่องอุปโภคบริโภค หมายความว่า ในช่วงสถานการณ์ที่สรสประกาศพรกบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินนี้ถ้าใครจะซื้อของอุปโภคบริโภคชนิดใดก็แล้วแต่ ไม่ต้องดำเนินตามกฎระเบียบที่มีอยู่ ของบริโภคหมายถึงของใช้ครับพี่น้องสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่น่าวิตกกังวลเท่าใดนัก แต่ของ อุปโภคกับพี่น้อง ของบริโภคคือของกินนะครับส่วนของอุปโภคคือของใช้ ของอุปโภคนี้สามารถตีความได้กว้างขวางมากนะครับของใช้ ซึ่งก็รวมถึงสารตั้งต้นในข้อห้ามข้อสองด้วยนะครับและยังอาจจะตีความได้ถึงอาวุธยุทโธปกรณ์หรืออาวุธปืนหรือไม่นะครับพี่น้องเพราะว่าถึงแม้ว่าในกฎหมายจะมีการห้ามการครอบครองอาวุธและเครื่องกระสุนและยุทธภัณฑ์อยู่แต่สิ่งที่ศาลแพ่งได้ออกมามีข้อห้ามเหล่านี้ คำสั่งของศาลแพ่ง จะมีอำนาจคุ้มครองในสถานการณ์นี้หรือกฎหมายที่ระบุไว้ตามรัฐธรรมนูญนั้นจะมีอำนาจมากกว่านี่คือสิ่งที่สังคมไทยจะต้องเสียเวลามาดีเบตมาแลกเปลี่ยนกัน แต่นี่คือสิ่งที่ยืนยันนะครับว่าศาลแพ่งไม่ได้มีความมุ่งมา่ปรารถนาดีต่อชีวิตคนไทยทั้งประเทศไทยครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มพญานาคศาลขอประณาม คำสั่ง ห้ามทั้งเก้าข้อ อย่างไม่หวั่นไหวอะไรทั้งสิ้นนะครับ คำสั่งห้ามเหล่านี้ก็คือการห้ามไม่ให้ปวงชนชาวไทยมีวิถีชีวิตที่จะสันติสุขและสงบสุขโดยปกติวิถีต่อไปนั่นเองนะครับ และสิ่งที่สำคัญ ศาล ยังให้ท้ายการรุกรานสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น ด้วยคำสั่งห้ามในข้อที่แปด ที่ห้าม ไม่ให้สรส สั่งห้ามเข้าอาคาร หมายความว่าต่อไปนี้กลุ่มกบฏกปปส จะยกกองกำลังไปที่ตึกใด หรือบ้านเรือนเคหสถานใดๆก็แล้วแต่ สามารถจะเข้าไปได้เลยนะครับจะปล้นชิงจะหยิบฉวยอันใดก็ได้ นี่คือสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นและยิ่งวิเคราะห์ในข้อห้ามเหล่านี้ ยิ่งรู้สึกไร้หวังต่อกระบวนการยุติธรรมไทย และเมื่อสรุปทั้งหมดแล้ว เมื่อศาลแพ่งไม่อนุญาตให้สรส ใช้กองกำลัง เจ้าหน้าที่รัฐ เข้าคืนความสงบสุขภายในกรุงเทพมหานครอย่างถูกต้องตามกฎหมายอย่างถูกต้องตามวิธี นั่นหมายความว่าการจะกำจัดกลุ่มกบฏกปปสกลุ่มนี้ได้จะต้องให้ฝ่ายประชาธิปไตยแต่งกองโจรเข้าสลายการชุมนุมอย่างนั้นหรือ นี่คือข้อกังขา นี่คือข้อสงสัยของปวงชนชาวไทยในวันนี้ และคือสิ่ง ที่ขอเรียกร้องนะครับ กลุ่มปฏิญญาหน้าศาลขอเรียกร้องให้ศาลแพ่ง หรือฝ่ายตุลาการหรือองค์กรใดก็แล้วแต่ ที่มีอำนาจในการที่จะเสนอดุลพินิจออกคำสั่งหรือใช้วิจารณญาณ จงยกเลิกข้อห้ามทั้งเก้านี้โดยเร็วครับ ก่อนที่จะมีประชาชน ถูกปล้นชิงถูกรุกรานโดยกองโจรที่อยู่ในกลุ่มกบฏกปปสนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปครับพี่น้อง ภายใต้พรกบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉิน และภายใต้คำสั่งของศาลแพ่ง ผู้เชื่อมั่นในประชาธิปไตย ควรกระทำอย่างไร เวลานี้กลุ่มกบฏเหมือนจะยึดครองกรุงเทพมหานครได้แล้วอย่างมิดชิด พร้อมกับแนวร่วม ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ หรือไม้มือมือไม้ ที่อยู่ในอำนาจ ตุลาการ การออกคำสั่งของศาลแพ่งซึ่งขัดแย้งกับการออกคำสั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สมัยที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกและได้เข่นฆ่าประชาชนถึงร้อยกว่าศพ สมัยที่นายสุเทพเทือกสุบรรณได้เป็นผู้อำนวยการสอช และได้บัญชาการให้กองกำลังทหารติดอาวุธ มียุทโธปกรณ์ยานเกราะนานาชนิด นี่คือภาพที่แตกต่าง และเช่นเดียวกันคำสั่งของศาลแพ่งก็แตกต่าง ในวันนั้น ศาลแพ่ง ได้มีทัศนะได้มีคำสั่งว่า จากการที่คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ โฆษกของพรรคเพื่อไทยได้ยื่น ให้สอชยกเลิกพรกบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉิน ศาลได้มีคำสั่งและความคิดให้เหตุผลว่าการประกาศพรกบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร ที่ศาลมิอาจก้าวล่วงไปพิจารณาหรือทบทวนการใช้ดุลยพินิจได้ มันเหมือนกับ หน้ามือ กับหลังตีนครับพี่น้องขออนุญาตไม่ใช้คำว่าเท้าเพราะว่าวันนี้ทุกฝ่ายได้เปิดหน้าออกมาชนกันแล้วระหว่างฝ่ายอมาตยาธิปไตยกับฝ่ายประชาธิปไตย ไม่ต้องสุภาพเข้าหากัน จริงๆแล้วสังคมไทยไม่มีคำหยาบไม่มีคำสุภาพ มีแต่คำที่ฝ่ายอมาตย์ฝ่ายผู้ดีได้ปิดไว้ ได้บังคับไม่ให้ประชาชนได้ใช้คำ อย่างมีอิสระมีเสรีภาพ พี่น้องไปดูได้เลยครับถามไปจากพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ต้องไปทำงานเป็นคนใช้ รับใช้งานอยู่ในบ้านผู้ดีหรือพวกอมาตย์พวกนี้ เวลาเขาพูดคุยกันในบ้านเรือนเขาไม่มีสุภาพเขาไม่มีคุณสมบัติผู้ดีในถ้อยคำเหมือนกับที่พยายามมอมเมาเราพวกเราประชาชน เขาเรียกลูกของเขาบางครั้ง ไม่ให้เกียรติลูกของเขายิ่งกว่าลูกของชาวบ้านด้วยซ้ำนี่คือความเป็นจริงที่สังคมไทยไม่เคยเปิดเผยออกมา เพราะฉะนั้นวันนี้ มีแต่ประชาธิปไตยและความเสมอภาคตามหลักสิทธิมนุษยชนเท่านั้นที่จะทำให้สังคมไทยออกจากวิกฤต เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องในเมื่อศาลแพ่ง ไม่มี ความเท่าเทียมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้เชื่อมั่นประชาธิปไตยและคนแสดงควรทำอย่างไร ในเวลานี้อยากเรียกร้องให้ผู้เชื่อมั่นในประชาธิปไตยในจังหวัดต่างๆนะครับ ได้สร้างความแข็งแรงในพื้นที่จังหวัดของตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกับธนาคารธกกสจะต้องไม่เกิดขึ้นอีก อย่าให้มีคนที่เป็นมือตีนของอำมาตย์คนใดมาอหังการในพื้นที่ของฝ่ายประชาธิปไตยคนไหนที่แสดงกริยาอย่างนั้นต้องออกในจากจังหวัดนั้นหรือพื้นที่ของคนประชาธิปไตยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้เขาเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเท่านั้น เราจะตัดหางกรุงเทพปล่อยวัด เราจะทำให้กรุงเทพเป็นหมาหัวเน่า เราจะปล่อยให้กรุงเทพ เป็นสิ่งที่สลายตัวและพังทลายด้วยตัวของมันเอง ให้เมืองที่เป็นกรุงเทวดาจอมปลอมแห่งนี้ได้ย่อยสลายตัวลงโดยน้ำมือของกลุ่มกบฏกปปส.
แต่เรา จะไปยึดครองหัวเมือง และเขตต่างๆในชนบท เราจะไปสร้างความเจริญรุ่งเรืองในพื้นที่ที่มีผู้รักประชาธิปไตย พื้นที่ที่ประชาชนในวันนี้ ยังต้องทำนาทำสวนทำไร่ ในแผ่นดินที่เคยเป็นสมบัติของปู่ย่าตายายแต่ในวันนี้โฉนดที่ดินได้มาเก็บสะสมไว้ในกรุงเทพ นี่คือสิ่งที่เราจะขีดแบ่งเลยว่าถ้าคุณอยากยึดกรุงเทพคุณยึดไปแต่เราจะยึดแผ่นดินของเราที่อยู่ในชนบทคืนโดยไม่สนใจเอกสารใดๆตามกฎหมายอีกต่อไป เราจะไม่จ่ายค่าเช่า เราจะบอยคอตสินค้าทุกชนิด ที่เครือข่ายอำมาตย์ไป ขายในพื้นที่ของเรา เราจะบอยคอตอย่างเป็นจริง นี่คือสิ่ง ที่เราต้องทำ ในสถานการณ์ที่สรส ไม่สามารถใช้อำนาจ และในสถานการณ์ที่ศาลแพ่ง ยังไม่กลับคำสั่ง เพราะฉะนั้น พี่น้องที่รักทั้งหลาย สิ่งที่เกิดขึ้น ขอย้ำอีกครั้ง อย่าให้ฝ่ายปฏิปักษ์ประชาชน ได้ฮึกเหิมอหังการ ใคร ที่อยากจะเป็นแนวร่วมของกลุ่มกบฏกปปส ขอให้มาตั้งบ้านเรือน ที่พักพิง ภูมิลำเนาอยู่ในสถานที่ต่อไปนี้ ถนนราชดำเนิน ราชเทวีราชประสงค์และก็แยกอโศกเท่านั้นครับพี่น้อง ครับต่อไปนี้ขอเชิญอาจารย์หวานดรสุดารังกุพันธ์ครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องผู้เชื่อมั่นประชาธิปไตยทุกท่านนะคะ ต่อเนื่องจากประเด็นของคุณไม้หนึ่งนะคะก็ ขอ นะคะประณามการใช้ความรุนแรงของกลุ่ม ซึ่งขณะนี้นะคะก็ควรจะถูกเรียกว่ากลุ่ม ผู้ก่อการกบฏนะคะตามข้อกล่าวหาของทางสรสนะคะ แต่ว่าจากการที่ทางศาลแพ่งนะคะได้มีคำสั่ง เหมือนกับว่าเป็นใบอนุญาต ให้กลุ่มคนเหล่านี้นะคะซึ่งเป็นที่ชัดเจนไปทั่วโลกนะคะว่ามีการใช้อาวุธสงครามร้ายแรงนะคะไม่ว่าจะในสายตาของสื่อระดับโลกหรือว่าโดยองค์กรนะคะ Human Rights Watch นะคะซึ่งก็ได้ออกมายืนยันเช่นเดียวกันโดยละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนนะคะถึงการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อสายตาชาวโลกนะคะเมื่อวันที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะในเหตุการณ์ที่ผ่านฟ้า ทาง Human Rights Watch เองนั้นนะคะก็ได้ออกแถลงการประณามการใช้ความรุนแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดๆและที่สำคัญนะคะซึ่งเป็นข้อมูลยืนยันนั้นก็คือมีกลุ่มผู้ที่อ้างตัวเป็นผู้ชุมนุมนั้นได้มีอาวุธสงครามร้ายแรงและได้ระดมยิงนะคะรวมทั้งมีการ มีการใช้ระเบิดหรือว่าอาวุธต่างๆนั้นเข้าใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างแท้จริงนะคะก็ขอขอบคุณ Human Rights Watch นะคะที่ไม่ทอดทิ้งประชาชนคนไทยค่ะนะคะ พี่น้องคะความยุติธรรม ในสากลโลกนั้นยังพอมีให้เราอุ่นใจอยู่บ้างนะคะหลังจากที่ Human Rights Watch ได้ออก แถลงการฉบับนี้ออกมานะคะ ทางสำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่งสหประชาชาตินะคะ เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะคะในแผนกของ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะได้ออกมานะคะมีความแสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์การความรุนแรงในในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะและในส่วนหนึ่งของคำแถลงนี้นะคะ ทาง ทางสำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่งสหประชาชาตินะคะได้ มีการระบุนะคะรับรู้ค่ะนะคะรับรู้ว่าการชุมนุมครั้งนี้นะคะมีลักษณะของการใช้อาวุธใช้ความรุนแรงโดยกระสุนจริงนะคะซึ่งการรับรู้นี้ถึงแม้ว่าทางสหประชาชาตินั้นก็จะ เก็บประเด็นเอาไว้นะคะเพื่อที่จะมีการพิสูจน์อย่างอีกชัดเจนนั้นนะคะเพราะเป็นท่าทีที่ต้องระมัดระวังของสหประชาชาตินะคะแต่ก็ขอให้พี่น้องนะคะได้เห็นว่าตรงนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งการที่ข้าหลวงใหญ่ ข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะคะหรือ โอ เอช ซี เอช อาร์ ได้มาแสดงข้อนะคะกังวลเอาไว้แสดงว่าทั่วโลกเขารับรู้นะคะการใช้ความรุนแรงของกลุ่มผู้กล่าวอ้างว่าตนเป็นผู้ชุมนุมทางการเมือง นะคะตามสิทธิ มนุษยชนแต่ที่ชัดเจนแล้วนะคะว่าขณะนี้ถูกเพ่งเล็งจากทั่วโลกว่าเป็นกลุ่มก่อกบฏที่ติดอาวุธค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นหยุดกล่าวอ้างว่าคุณเป็นผู้ชุมนุมตามรัฐธรรมนูญได้แล้วนะคะนี่คือความเป็นจริงและดิฉันก็ขอ สนับสนุนนะคะทาง ขอสนับสนุนนะคะทางท่านเลขาธิการนะคะเลขา พลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะคะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะที่ได้พูดถึง กรณีของศาลแพ่งนะคะที่มีการ มีคำสั่งออกมาเก้าข้อนะคะซึ่งถือว่าฉาวไปทั่วโลกเช่นเดียวกันนี้นะคะ ทางพลโทภราดรนะคะได้ออกมาแสดง ความ ได้ออกมากล่าวให้สัมภาษณ์ไว้นะคะโดยบอกว่า หากสถานการณ์เลวร้าย ในระหว่างที่สรสกำลังอุทธรณ์คำสั่งศาลแพ่งคือเนื่องจากทางเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติกำลังมีดำรินะคะว่าอาจจะอุทธรณ์คำสั่งของศาลแพ่งซึ่งมีระยะเวลาการอุทธรณ์ได้ถึงสามสิบวันค่ะนะคะ ขอให้พี่น้องรู้สึกสบายใจว่าทางรัฐบาลนั้นนะคะยังสู้ต่อไปอย่างแน่นอนนะคะแต่ระหว่างนี้ หากว่ามีสถานการณ์เลวร้ายทางสรสอยู่ระหว่างอุทธรณ์รออุทธรณ์อยู่นั้นจำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือตามพรกฉุกเฉิน ทางสภาความมั่นคงก็อาจจะยกเลิกพรกฉุกเฉินฉบับเดิมแล้วประกาศใช้พรกฉุกเฉินฉบับใหม่ขึ้นมาเลยค่ะ มีกำลังใจนะคะถ้าทางฝ่ายรัฐนั้นยังสู้ต่อไม่ถอยเพราะเราประชาชนก็สู้ต่อไม่ถอยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ค่ะนะคะระหว่างนี้ค่ะพี่น้องให้กำลังใจกันทุกๆฝ่ายไม่ว่าผู้ที่จะต่อสู้ อยู่ในแนวหน้า แนวหลังและที่อยู่หลังลูกกรงอธรรมคือพี่น้องของเราที่อยู่ในเรือนจำต่างๆทั่วประเทศนะคะต้องไปให้กำลังใจกันถึงแม้ว่าณวันนี้การไปให้กำลังใจที่เรือนจำนั้นก็มีความลำบากยากเย็นนะคะเพราะว่าบางจุดนั้นก็อาจจะไม่ ไม่สะดวกที่จะเข้าไปแต่ก็ขอให้พี่น้องช่วยกันส่งกำลังใจในช่องทางใดช่องทางหนึ่งหรือไปปฏิบัติหน้าที่ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแทนพวกเขานะคะเพราะพี่น้องของเราที่อยู่ในเรือนจำชั่วคราวหลักสี่และในเรือนจำต่างๆต่างก็ส่งเสียงอยากจะไปร่วมต่อสู้กับพวกเรานะคะขณะนี้ก็ยังต้องการกำลังใจของพวกเราพรุ่งนี้ค่ะกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลยังคงไปปฏิบัติหน้าที่เช่นทุกวันเสาร์ที่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่เพื่อนำอาหารไปกินอาหารกับเพื่อนที่เรือนจำหลักสี่โครงการที่เราจัดมาเป็นเวลานับปีแล้วนะคะเพื่อให้กำลังใจและเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มพี่หน่อยพระรามเก้านะคะจากเขตดินแดงและคณะทั้งหมดสี่ท่านได้ไปร่วมกับกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลในการเยี่ยมเยียนคุณดาตอปิโดหรือคุณดารณีชาญเชิงศิลปกุลนะคะซึ่งยังต่อสู้กับคดีที่อยุติธรรมที่สุดในโลกนั่นก็คือมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะวันนี้พี่น้องของเราได้ประจักษ์ถึงความอยุติธรรม ที่อยู่ในกระบวนการของรัฐไทยนะคะซึ่งอยู่ในกระบวนการศาลไทย วันนี้ก็ต้องขอชื่นชมกลุ่มพี่น้องประชาชนคนหน้าคุ้นๆของเรานะคะที่ไปที่ศาลแพ่งนะคะไปวางพวงหรีดให้กับความอยุติธรรมนะคะขอชื่นชมด้วยใจจริงนะคะแล้วก็เชื่อค่ะว่าการต่อสู้กับความอยุติธรรม เพิ่งจะเริ่มต้นอย่างเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนนะคะปฏิญญาหน้าศาลของเรายืนยันจะต้องปฏิรูปศาลให้เป็นประชาธิปไตยไปพร้อมๆกับ การเมืองนะคะและวิกฤตในสังคมไทยทุกๆด้านค่ะนะคะก็ขอให้พวกเรานะคะมีกำลังใจรายละเอียดของกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลติดตามได้ในรายการทันเกมสื่อคืนนี้พบกันนะคะเป็นรายการสดทางเวลาทางสถานีโทรทัศน์เอเชียอัปเดตเวลาสามทุ่มนะคะพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
น้องครับ นี่คือการแถลงข่าวของกลุ่มปฏิญาณศาลนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง อย่าให้กลุ่มกบฏมีที่ยืนในแผ่นดินของผู้รักประชาธิปไตยขอบคุณครับสวัสดีครับ